มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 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 Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค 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 เสี่ยงดวง Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ เก้า เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
หยุดพักก่อนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตกพื้นที่พิเศษ ยงดวง เสี่ยงดวง หยุดพักก่อนนะ เปิดพิธีมอบรางวัล ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน ไม่นะ ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สิบเอ็ด Double แปด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว เก้า เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ห้า ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้ Double หก สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง หยุดพักก่อนนะ สี่ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง Double สิบสอง เสี่ยงดวง สิบเอ็ด Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง Double สิบ หยุดพักก่อนนะ สี่ ตกพื้นที่พิเศษ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว